หมาเด็กไม่ใช่สัตว์โลกจ้ะ
หมาเด็กคือสัตว์โลกจ้า จริงจังเลยเหรอจริงจังเลยเหรอโอเคโอเคอ่ะสัตว์ที่ชอบที่สุด
สัตว์ที่ชอบที่สุดเหรอครับ อ่า ฮะ
หนู หนู
หนู
หนู หนูไหม
หนูไหน
หรือหนูนี้
อ่ะเนี่ยไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบอ่ะสัตว์โลกที่ชอบที่สุดเอาจริงก็ไม่ได้ชอบแปลกกว่าคนอื่นเท่าไหร่แต่เมื่อก่อนที่บ้านเลี้ยงสุนัขครับ
อ่ะ
แต่ไม่ได้ชอบสุนัขนะชอบแมวเออ แต่โลกที่ชอบที่สุดก็คือแมวครับตอนนี้ตอนนี้
อุ๊ยชอบแมวแล้วชอบหนูไหม
ชอบแต่แมวแล้วกัน
จบเลิกแล้วไม่ชอบล่ะไม่ชอบไม่ชอบที่สุด
ไม่ชอบที่สุดอ่า
หนู หนู อ้าว
เราเล่นเราเล่น ไม่ชอบที่สุดเป็น
อ๋อ
เอาไม่ใช่ไม่ชอบดีกว่าเรียกว่ากลัวดีกว่าครับใช้คำว่ากลัวดีกว่า
อ่ากลัวอะไรคะ
อ่ากลัวปลาครับ ใช่
อ๋อคลิปคลิปคลิปที่คุณไปให้อาหารเพนกวินใช่ไหม
ใช
เบื้อง่หลังอะนะใครได้ดูบ้างใครได้ดูบ้าง วันนั้นมีคนตกใจเยอะมากว่าคุณกลัวปลาแต่คุณไปแบบจับจับปลาให้เพนกวิน
กลัวมากกลัวมาก เพราะว่าโอ้โหยาวนะนี่นั่งคุยคนเดียว นี่นั่งคุยนะ
ยาวไปยาวไปไม่อนุญาต
ได้ไหม อ่าเอากระชับกระชับก่อน คือจริงๆตอนเด็กก็ไม่ได้กลัวหรอกครับคือที่บ้านก็เลี้ยงเหมือนกันแต่ตอนเด็กมันจะมีอ่ะอุ้ยมันคือวีรกรรมเหมือนกันนะเหมือนเป็นเชิงวีรกรรมเนาะ
อ่า อืม อืม
อ่าคือที่บ้านก็จะมีเป็นบ่อที่มันเลี้ยงแบบเอาไว้เลี้ยงแบบปลาหางนกยูงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
คือปลาตัวเล็กมันยังพอไหว
ปลาตัวเล็กๆมีตัวใหญ่ด้วยแต่ตอนตอนเด็กไม่กลัวแล้วพอตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าตัวใหญ่อ่ะเราไปเล่นด้วยยากเราก็ไปเล่นกับตัวเล็กแล้วกัน ตอนนั้นเด็กมากครับน่าจะแบบอนุบาลหรือว่าเด็กเด็กประมาณนั้นเลยเราก็แบบเราไม่รู้ว่าเราบ้านเลี้ยงหมาเราก็ไปลูบหัวหมาอย่างเงี้ยมันนำทำได้ถูกไหมเราไม่รู้ว่าเล่นกับปลาเล่นยังไง
อ่าเราก็เลยไปลูบหัวปลา
ช้อนมันออกมาสิ
แล้วยังไง ตายสิครับ
อ่ะเรา
คุณวินเย่
เราก็งงว่าเราจะสัมผัสมันยังไงนะมันติดน้ำอยู่ก็เลยเอาน้ำออก
อ่า
ก็เลยเหลือแต่ปลาอยู่ในมือ
บาปมากอ่ะ
แล้วพอพอมันเหลือแต่ปลาอยู่ในมือมันเลยเป็นครั้งแรกที่เรารู้รู้ว่าแบบเอ้ย texture ของปลามันเป็นยังไง
ซึ่ง
ซึ่งมันมันแย่มากมันแบบ เอาจริงนะถ้าพูดตามตรงมันเหมือนเยลลี่แหละแต่เยลลี่เราชอบกินไงมันก็เลยอร่อยมันเลยชอบแต่ปลามันแบบ
อืม มันเมือกเนาะมันเป็นแบบ
มันไม่ถูกต้องอ่ะมันแบบมันน่ากลัวมากแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราสิ่งที่เราทำพอเราจับ
เมือกเมือก
texture มันได้ปุ๊บเราก็เลยแบบไม่รู้จะทำไงเราก็เลยโยนมันทิ้ง แต่ไม่ได้โยนลงในน้ำมันสิ
หมามาค่ะ
มันก็เลยเป็นปมในใจเล็กๆว่าแบบเอ้ยแบบเออแบบเราได้พรากชีวิตน้องหนึ่งตัวไปในวัยเด็กแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบ
อ่า กลัวกลัวปลามาตลอด
กลัวปลามาตลอดเพราะว่า อืมแบบไม่อยากอยู่ใกล้มันปลาต้องทอดเท่านั้นครับ
อ่าทุกคนใครจะส่งใครจะส่ง
ต้องให้มี texture ปลาแล้ว
food support นะคะถ้าจะเป็นปลาปลาต้องทอดเท่านั้น
แต่ แซลมอนกินไม่ได้ครับไม่กินครับ
ไม่แต่ส่งได้เพราะอีกคนกิน
อ่าได้
หรือเปล่าไม่รู้
กินได้แต่ปลากระพงทอดน้ำปลาย้ำว่าต้องมีนามสกุลลงท้ายว่ากระพงเท่านั้นครับปลาชนิดอื่นไม่ได้ไม่กินครับ
ไม่กิน ไม่กินปลานิลปลาซิวปลาสร้อย
ไม่ได้เลย
ปลาไหล
ปลาทูเมื่อก่อนกินได้ตอนเด็กๆแม่ครับแม่แกะให้กินอยู่พอแม่เลิกแกะกินไม่เป็นแล้วตอนนี้คือกินไม่เป็นแล้ว
เธอเป็นลูกคุณหนู
ใช่
อ่าโอเคเมื่อกี้เราได้คนบินครบแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้ ครับผม